สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมตอนนี้อยู่ใน iSMP อีกแล้วนะฮะเดี๋ยวผมคิดว่าเราเห็นอะไรบางอย่างนะครับตอนนี้หลังจากที่เราสร้างส่วนแรกของเจ้าตัวเมืองใต้น้ำไปนะครับตอนนี้เราสังเกตได้ว่า <laughs> มันมืดตึ๊บเลยไหมมันจะสว่างก็ต่อเมื่อเราอยู่ในน้ำเท่านั้นนะไอ้นั่นอะไรวะนะเอาอีกแล้วก็เดี๋ยวผมกะว่าจะปรับปรุงโดยการแบบเอาไฟแบบไฟจริงๆมาแปะนิดนึงนะครับไม่งั้นมันจะดูแบบเหมือนเมืองร้างอ่ะลองลงไปดู แต่พอลงมาดูปุ๊บมันได้ conduit มันได้อะไรมันก็แบบนะสว่างสดใสนะทุกคนเห็นปะ แต่พอขึ้นไปข้างบนปุ๊บมืดนะครับดำปิดปีโอเคก็เดี๋ยวเราใช้ตัว sea lantern ที่เรามีอยู่นี่แหละนะฮะในการแปะเนาะซึ่งเดี๋ยวก็อาจจะแบบแปะตามพื้นอะไรพวกนี้นะแบบเนียนๆแบบเนียนๆเห็นไหมนี่เวลาเรามองจากด้านบนมันจะได้ดูแบบมีความแบบเจริญนิดนึงเนาะไม่ใช่แบบเหมือนสวนร้าง <laughs> อะไรเงี้ย ค่อยดูดีขึ้นมานิดนึงนะสว่างสดใสโอเคแบบนี้รับได้โอเคก็เดี๋ยวจะมาทำต่อข้างล่างตรงนี้กันนะครับก็คือตรงนี้ตรงนู้นตรงนั้นตรงนั้นตรงนี้แล้วก็ถ้าเวลาเหลือนะครับเดี๋ยวเรามาสร้างบ้านกันนะครับก็มีคนให้ไอเดียมาเต็มเลยนะครับอย่างแบบบ้านสปอนบ๊อบอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวอาจจะแบบมาสร้างตรงนี้แล้วกันนะเดี๋ยวผมต้องไปดูเล็บกันนะเพราะผมไม่ค่อยได้ดูเท่าไหร่สปอนบ๊อบนะแต่ก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวผมใช้มอสที่เหลือนะครับเรามาแปะกันตรงนี้ดีกว่านะจะได้แบบว่าดูเป็นธีมเดียวกันเนาะแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปตกแต่งตรงนู้นเนาะ โอเคทุกคนตอนนี้ก็ปูพื้นเรียบร้อยนะผมก็กลับมาเขียวสวยงามอีกแล้วนะฮะเหลือแค่ตรงนี้เนาะเป็นส่วนสุดท้ายที่เดี๋ยวผมค่อยเอามาปูแล้วกันนะเพราะว่าตอนนี้เราหมดมอสไปแล้วนะครับหมายถึงมอสหมดนั่นแหละก็เรียกได้ว่าหมดสต็อกกันเลยทีเดียวนะครับมาดูฟึบ ฟึบ ฟึบไม่เหลืออะไรเลย <laughs> นะก็เดี๋ยวเราค่อยไปซื้อหมอใหม่แล้วกันนะครับก็ตอนนี้ก็ได้เวลาของการตกแต่งตรงนี้เพิ่มเติมแล้วล่ะทุกคนนะก่อนอื่นเดี๋ยวเราจะเริ่มจากเจ้าตัว conduit ตรงนี้เลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมกะว่าจะทำเป็นแบบน้ำพุนะน้ำพุศูนย์กลางอะไรเงี้ยมันอยู่ตรงกลางพอดีเนาะซึ่งมันจะเป็นน้ำพุได้ยังไงในเมื่อเราอยู่ในน้ำอยู่แล้ว มันก็จะเป็นน้ำพุปลอมนั่นเองนะครับน้ำพุในน้ำพุอะไรเงี้ยแปลกๆเดี๋ยวลองไปหาของดูนะว่ามันจะอันไหนทำน้ำพุได้บ้างผมเตรียมตัว deepslate มานะครับกับตัวคอนกรีตสีฟ้าเนาะมาดูกันว่าเราจะทำให้มันเป็นน้ำพุได้หรือเปล่าก็จากที่ผมดีไซน์ไว้นะผมกะว่าตรงนี้จะเป็นแบบว่าเป็นเหมือนเป็นบ่อเนาะแล้วก็อันนี้จะอยู่ตรงกลางนะครับแล้วก็น้ำไหลมาจากข้างบนตรงนี้แล้วก็ลงฟึบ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 อะไรเงี้ยซึ่งน้ำเราก็จะเป็นน้ำปลอมนั่นเองนะโอเคก็เดี๋ยวเราเริ่มจากฐานมันก่อนแล้วกันเนาะผมว่าจะใช้เป็นแบบว่าเนี่ย อันนี้น่าจะดูเข้าท่าอยู่ มันดู modern ดีแล้วก็อาจจะวางกรอบก่อนนะว่าจะให้มันขนาดประมาณไหนเนาะสมมติผมเอาประมาณนี้นะแล้วผมก็วางเป็นอันนี้ออกมาเลยปั๊บแบบนี้เสร็จแล้วก็เอามาเชื่อมกันนะให้มันเป็นกลมๆนิดนึง พอได้เป็นวงแบบนี้เราก็ทำพื้นต่อได้เลยนะฮะง่ายละทีนี้ ผมก็แค่วางแบบว่าบล็อกอุดมันเฉยๆนะฮะ ผมคิดไปคิดมาผมว่าผมใช้เป็นกระจกน่าจะสวยกว่าไหม <laughs> มันจะได้แบบถ้าเป็นอย่างนี้มันจะเป็นน้ำแบบ น้ำข้นอะน้ำ <laughs> แล้วผมอยากได้แบบน้ำใสๆนิดนึงนะ เอาไปทำน้ำใสกันแล้วกันเราใช้เป็นสีน้ำเงินเลยน่าจะโอเคนะมันน่าจะแบบเข้มมองเห็นชัดดี ไม่ก็กลืนไปกับน้ำเนี่ยแหละไปดู <laughs> ไปลองดูแล้วกัน อาจจะแต่งไฟขาวๆนิดนึงนะตอนเรามองจากด้านบนเนี่ยมันจะได้แบบมองเห็น ปึ๊บอ่ะพอเราวางน้ำปลอมเสร็จแล้วนี่เป็นบ่อดูเป็นบ่อขึ้นจริงดูคือตอนนี้เราอยู่ในน้ำใช่ไหมตรงนั้นก็เหมือนบ่อน้ำอีกทีหนึ่งเป็นไงเฮ้ยเนียนนี่เนียนจริงอ่ะทีนี้ผมลืมทำตรงกลางนะตรงกลางเราควรจะเป็นแบบว่า แท่งอะไรยื่นขึ้นมานิดนึงนะ ใช้เป็นเจ้า chisel อันนี้น่าจะดีเหมือนกันเนาะเราก็อาจจะเอาแบบว่านี่บาซอลมาใช้ด้วย เป็นเสาปึ๊บแล้วก็เพิ่มความแข็งแรงด้วยการใส่ chisel เป็นรูปแบบปลาปักเป้า ก็วาง เสานิดนึง เรียกว่าการตกแต่งแบบผสมผสานนี่ ดูเท่ขึ้นมาทันตาเห็นอาจจะเติมเสาให้เขานิดนึงนะเพิ่มความแข็งแรงและทนทานถึงมันจะไม่เป็น water lock ก็เถอะ เพราะจริงๆมันก็ไม่ใช่ water อยู่แล้วมันจะเป็นแบบ glass lock เฮ้ยโอเคทุกคนเนี่ยดูดีอยู่เป็นเหมือนขั้นบันไดขึ้นไปเนาะที่เหลือเราก็มาละเลงน้ำบนนี้นะฮะก็ผมกะจะให้มันพุ่งมาจากด้านบนนะครับแต่ทีเนี้ยเราไม่สามารถทำให้มันแบบว่าไหลเข้าไปตรงนี้ได้เนาะไม่งั้นเจ้า conduit มันจะทำงานแบบผิดปกตินะเพราะว่าบล็อกน้ำข้างในเนี้ยมันต้องเต็มตลอดเวลานะเพราะฉะนั้นเราจะไม่ไปยุ่งด้านในแล้วกันเราจะแบบว่า ไหลออกด้านนอกเพราะฉะนั้นเราก็จะเป็นแบบว่านี่ เป็นน้ำทิพย์ ปึ๊บอ่ะวางเสร็จแล้วก็มาดูนิดนึงนะ นี่เป็นไงน้ำพุจริงอันเนี้ยน้ำพุของจริงแล้วก็คอยมาดูตรงกลางด้วยนะว่ามันยังมีตาอยู่เปล่าถ้ามันมีตาก็ถือว่าโอเคเนาะอ่ะก็สำหรับเกาะนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้แล้วกันเนาะเดี๋ยวค่อยมาตกแต่งพวกปะการังอ่ะต่อไปมาดูตรงนี้บ้างนะตรงนี้จะทำเป็นอะไรดีนะฮะตรงนี้ถึงตรงนี้ก็เท่าที่ผมคิดนะถ้าเกิดเราทำเป็นแบบเป็นแนวเหมือนภูเขาเล็กๆตรงนี้เป็นหินแนวตรงนี้น่าจะโอเคนะแล้วก็มีปะการังงอกขึ้นมานะครับเดี๋ยวลองดูแล้วกันนะเดี๋ยวไปเอาหินเรียบมาโปะตรงนี้สักหน่อย คิดไปคิดมาถ้าเป็นหินเรียบมันจะไปเข้ากับเจ้าตัวกำแพงตรงนี้หรือเปล่านะ ผมว่าเดี๋ยวเราอาจจะใช้เป็นทรายไหมถ้าเป็นทรายมันก็จะดูเป็นทะเลมากกว่าเนาะ แต่มันก็จะไปกินกับเจ้าตัวพื้นนั่นอีกตายแล้วเอาเป็นอะไรดีเนี่ยเดี๋ยวเราลองเป็น cobblestone ก็ได้นะเป็น cobblestone ผสมกับพวก andesite ไม่ก็ gravel นะครับอ่ะทีนี้มันก็จะแตกต่างกันทุกอย่างตรงนี้ละมาก็เดี๋ยวผมเริ่มโปะจาก cobblestone ก่อนนะมันจะได้แบบว่าเห็นภาพเนาะแล้วเดี๋ยวเราค่อยตกแต่งด้วย gravel นะเราจะแบบวางแนวก่อนเนาะว่าแบบจะให้มันโค้งประมาณไหนเนาะไล่ไปก่อนว่าจะให้มันเริ่มตรงไหนค่อยๆสูงขึ้นยังไงอะไรเงี้ย อ่ะประมาณนี้นะฮะตรงนั้นไม่ต้องก็ได้มั้งแล้วทีนี้เราก็ค่อยทำความสูงเพิ่มขึ้นมานะข้อดีก็คือเราทำในน้ำนะครับเราไม่ต้องปักไฟก็ได้มอนมันไม่เกิดเนาะเกิดแต่ไอตัวเขียวๆเมื่อกี้นะ เราอยากได้สูงแค่ไหนเราก็ทำไปเลยนะอ่ะก็ประมาณนี้นะครับมันก็เป็นเนินเนาะเป็นเนินเล็กๆเนี่ยแหละไม่ใช่ภูเขาอะไรหรอกได้เวลาเติม gravel แล้วนะเราก็อาจจะแบบแทรกไปเลยอะไรเงี้ย เพื่อความ detail อ่ะเสร็จเรียบร้อยนะครับดูมีรายละเอียดขึ้นเยอะโอเคทีนี้เราก็ปล่อยไว้แบบนี้ก่อนนะตรงนี้จะมีแบบรูปปั้นไหมรูปปั้นเล็กๆมันจะเป็นรูปปั้นแบบว่ารูปปั้นที่เราคุ้นเคยก็ได้นะรูปปั้นที่เราคุ้นเคย เดี๋ยวผมลองปั้นเป็นรูปปั้นที่คุ้นเคยนะ มันเคย <laughs> มีด้านหลังนิดนึง ทีนี้มาถึงตรงนี้นะฮะ ตรงนี้มันเป็นบันไดเหมือนกันเนาะ ผมคิดว่าถ้าเราทำเป็นแบบเหมือนฝั่งนี้ก็น่าจะโอเคมั้ง เนี่ยใช้ตัวอะไรนะ แกรนิตนะครับ อ่ะ เราก็ทำเหมือนกันเลยนะครับ แบบปึ๊บปึ๊บปึ๊บแบบนี้ อ่ะ ตรงไหนแปลกๆ แล้วก็ทำให้มันแบบดูสมส่วนเข้าไปนะ อ่ะ แต่ผมว่ารอบนี้เราไม่ต้องทำทุกชั้นละกันนะ เพราะว่ามันดูแบบเนี่ย มันพื้นที่มันน้อยไปนิดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเอารั้วมาแปะตรงนี้ปึ๊บ แล้วก็ผมกะตรงนี้จะเป็นแบบว่าวางแบบเหมือนสวนดอกไม้เลยละกันนะ แต่ว่าเป็นแบบปะการังแทน ปะการังที่มันเป็นแบบเหมือนดอกไม้เห็นไหมเรามาตกแต่งสวนนี้ให้มันดูสวยงามก่อนนะฮะ ก็จะกลายเป็นแบบประมาณนั้นเนาะ โอเค ก็เดี๋ยวเราไปดู replay กันนะครับ let's go
I wanna be yours. Wanna be like.
เอาละครับทุกคนนะ ตอนนี้ผมก็ทำการตกแต่งเสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมมาว่าจะแปะป้ายตรงนี้นิดหนึ่งนะ ตรงนี้ก็เป็นส่วนของทางเข้าสวนสาธารณะนะ ผมอาจจะใส่เป็น อาจจะเป็นแบบ relax relax park ละกัน ง่ายๆ เดี๋ยวเรามาดูนะว่าเราตกแต่งแล้วเป็นไงนะครับ นี่มีแบบเป็นโคมไฟ เป็นเสาไฟเนาะ เหมือนข้างในนั้นเลยนะ นี่ก็ใช้บล็อกใหม่ สวยงามนะ แล้วก็มีบล็อกที่เราคุ้นเคยนะครับก็เป็นการตกแต่งทั่วไปนะครับ มีขอนมงขอนไม้เนาะ แล้วก็นอกจากการตกแต่งนี้นะ ผมก็ทำการสร้างบ้านเพิ่มมาแล้วนะครับ ตอนนี้มี 3 หลังนะทุกคน ก็ทำเหมือนที่ทุกคน request นะครับ ก็คือตัวบ้านของสปอนบ๊อบนะครับ ซึ่งผมไม่เคยดูนะสำหรับเจ้าเรื่องสปอนบ๊อบนะฮะ เคยเห็นแค่แบบเป็นรูปอะไรเงี้ยนะผม อันนี้ผมก็ทำตามรูปนะ เป็นสับปะรดเนาะ อันนี้มันก็เหมือนเป็นบ้านหัวแบบเหมือนดาร์ธเวเดอร์ Star Wars อะไรเงี้ย แต่ไม่รู้ว่าจริงๆมันเป็นไงเนาะ น่าจะเป็นหุ่นยนต์อะไรสักอย่างป่ะส่วนอันนี้ผมงงมากนะว่ามันไม่มีทางเข้านะ ในรูปมันก็ไม่มีทางเข้า ใครเคยดูก็มาเล่าให้ฟังนะว่ามันต้องขุดดินเข้าไปหรือประตูมันอยู่ข้างหลังหรืออะไรก็ว่ามานะสำหรับอันนี้ผมยังไม่ได้ตกแต่งภายในนะ ข้างในก็ยังโล่งๆอยู่เนาะ ก็ออกไอเดียมาได้นะข้างในอยากให้ทำเป็นอะไรเนาะ เนี่ยยังโล่งๆอยู่ เข้าไปก็จะแบบ มันก็มีพื้นที่แค่นี้ทุกคน ก็ตอนนี้ก็เอาไว้3หลังก่อนแล้วกันนะครับ ในอีก1 2 3 4 5หลังนะ จริงผมเห็นมันมีอีกหลายแบบเนาะในเรื่องสปอนบ๊อบอะไม่แน่ใจว่ามันใช่หรือเปล่านะ ก็เดี๋ยวคลิปต่อๆไปแล้วก็ค่อยมาสร้างกันตรงนี้แล้วกันนะ ทีนี้เราก็จะไปโซนตรงนู้นต่อเนาะ แล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็คงเอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับผมนะ ตัด part กันไปเนาะ ช่วงนี้ทำเมืองใต้น้ำกันรัวๆ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็ลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ เอาไว้เจอกันคลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย เฮ้ยตกใจ